ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ รู้สึกหิวแบบหิวยำมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำยำกินกันนะคะ วันนี้เราจะยำหมูยอปลาร้าแซ่บๆนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำยำกัน ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำยำเราต้องไปหาวัตถุดิบก่อนนะคะ ทุกคนลืมไปเลย ว่าในตู้เย็นเราไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปตลาดนะคะ ไปซื้อของมาทำยำกันนะคะ เจอกันที่ตลาด เอาละค่ะ แล้วเราก็ไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วนะคะ แล้วก็เราได้หมูกระทะติดไม้ติดมือมาด้วยหนึ่งชุดนะคะ วันนี้จุกๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมของทำยำกันเลยนะคะ นี่เราก็ได้กุ้งมา แล้วก็อะไรเนี่ย หมูยอ แล้วก็หมูกระทะ มาเดี๋ยวเรามาเตรียมของทำกันเลยนะจ๊ะ ขอตัวไปเตรียมวัตถุดิบก่อนนะจ๊ะ
วัตถุดิบของเราก็จะมีข้าวโพด หมูยอ กุ้งสุกนะคะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็มะนาวนะคะ และเครื่องปรุงต่างๆ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปยำกันเลย
ยำกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็เอาอะไร เอาน้องพริกใส่ก่อนค่ะ เอาน้องใส่ก่อนค่ะ วันนี้กินไม่เผ็ดค่ะ เอาน้องใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตามต่อด้วยอะไรคะ ซุกกะปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บเจ้า หนึ่งช้อนยั่วๆ พอไหมแค่นี้ วันนี้เราจะเอาแบบไหน สามรสเนาะ อีดอกตอบกูหน่อย ได้สามรส อันนี้เราก็จะกินแบบสามรสนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็จะบี้บี้บี้น้องนะคะ บี้บี้น้องก่อน ต่อไปก็จะใส่ปลาร้านัวๆ หนึ่งช้อน ยั่วๆ เลิศไม่ไหวแล้ว เราก็จะใส่มะนาวค่ะ มะนาวสองซี่ก็พอแล้ว แล้วเราก็จะใส่ตามด้วยอะไรนะ กุ้ง หมูยอ ใส่ให้หมด ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างแล้วนะ อย่าดราม่านะคะ ไปค่ะ แล้วก็จะคนคนคนน้องนะคะ เดี๋ยวแซ่บ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตอนทำเสร็จเลยนะคะ พอก่อน
นี่ค่ะ แล้วยำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ